กลับเข้าสู่รายการต้นทางสุขภาพดี Dr TV News Talk นะครับ ช่วงนี้ช่วงเวลาดีๆ กับเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันนะฮะ แล้ววันนี้ฮะเราอยู่กันที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังเล็ก ๆ แต่อัดแน่นไปด้วยหัวใจแห่งความรักนะครับต้องเรียนถามทางครูอันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ย้อนกลับไปสักหน่อยว่าปัญหาของเด็กพิการ เริ่มต้นจากอะไรอะครับ
ครับผมปัญหาของเด็กพิการนี่เลยหลักๆเลยนะครับ
ครับ
มันจะมีประมาณสี่ช่วง
สี่ช่วง
ครับช่วงแรกคือช่วงก่อนที่จะตั้งครรภ์
ครับ
นะครับช่วงก่อนจะตั้งครรภ์เนี่ยเช่นพ่อแม่ไม่พร้อม
ครับ
พ่อแม่ติดยาเสพติดพ่อแม่ไม่ได้ไปตรวจเลือดพ่อแม่
อื ม อืม
ไม่ได้วางแผนครอบครัวก่อนที่จะมีลูกมีลูกไม่พร้อม
ปัญหาสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยไหมฮะ
ปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาก็จะมีส่งผลถึงทำให้เด็กเกิดความพิการได้
ครับ ครับ
ปัญหาที่สองคือระหว่างตั้งครรภ์ นะครับระหว่างตั้งครรภ์ไม่ดูแลสุขภาพเลย
อืม
นะครับกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์สูบบุหรี่กินเหล้าอะไรก็แล้วแต่
ฮะ ครับ
นะครับอันนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีก
ฮะ
นะครับ ส่วนที่สามคือระหว่างคลอด
ครับ
ระหว่างคลอดเนี่ยทำคลอดเองหรือว่าคลอดมาแล้วเกิดอุบัติเหตุต่างๆระหว่างคลอดนะครับมาคีบออกมาไม่ดีก็โดนส่วนสมอง
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็อันที่สี่คืออุบัติเหตุหลังจากที่คลอดเสร็จแล้ว
โอ้โฮ
อันนี้น่าสงสารสุดเลยเด็กเป็นปกติธรรมดานะครับบางคน
ฮะ อื ม ครับ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์คว่ำหัวฟาดพื้น
อ้อ ฮะ
บางคนคุณพ่ออุ้มแล้วหล่นลงไปข้างหลัง
เออ
หรือแม้แต่กระทั่งเม็ดลำไยเม็ดกระดุมอะไรเงี้ยติดคอ
ติดคอ เด็กไม่รู้ใช่ไหมครับ
นะครับเคสของเราก็มีหลายเคสที่แบบมีเม็ดลำไยติดคอมั่งกระดุมติดคอหรือว่าเอื้อมลงไปตักน้ำ
ครับ อา
แล้วก็ตกลงไปครึ่งตัว
อา
นะครับก็เลยเป็น
ไปแช่อยู่ครึ่งตัวโอ้โฮ
ครับผม ก็คือเพียงแค่ขาดอากาศเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นสมองขาดอากาศเพียงสี่นาทีก็
อา ครับ
ที่เขาบอกเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทรานั่นแหละครับเราเรียกว่าเด็กเป็นสมองพิการเลย
ครับ อืม
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ครูอั๋นก็พาไป ต้องบอกว่าพาไปทัวร์ นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องกิจกรรมห้องกายภาพบำบัด
ครับ
โอ้โฮ ผมเห็นแล้ว ไหนจะอาคงอาคารอีก ค่าใช้จ่ายไม่น้อย
ใช่ครับ
และทุกคนที่มาบอกฟรีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กเอง
ใช่ฮะ
รวมทั้งตัวผู้ปกครองเอง
ใช่
ช่องทางในการที่จะ จะหาต้องบอกว่าเงินที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ยมาทางไหนบ้างครับ
ครับอันแรกๆเลยครับกล่อง ครับ
ครับ
กล่องแดงๆเงี้ยครับกล่องรับบริจาคของเราเจอที่ไหนก็ช่วยหยอดกล่องของเรานะครับก็มีกล่องใหญ่กล่องเล็กนะแล้วตอนนี้ยิ่งเราจะระดมทุนเพื่อสร้างอาคารด้านหลังเราทำผ้าป่า
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับผ้าป่าเพื่ออาคารเด็กพิการ
ครับ
บางคนอาจจะผ้าป่าเพื่อทำวัดทำอะไรแต่ของเราทำอาคารเพื่อเด็กพิการโดยมีนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดสะเกศ
ครับ ครับ
นะครับเป็นองค์ประธานคณะสงฆ์
ครับ
จัดให้เรา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราจะทอดเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าพอดีน้ำท่วมเราก็จะย้ายไปประมาณเดือน
ครับ อืมครับ
เมษา
ครับ
ยังไงถ้าเห็นซองผ้าป่าเห็นต้นผ้าป่าของมูลที่เพื่อเด็กพิการก็ร่วมกันทำบุญเข้ามาเพื่อที่เราจะ มาระดมทุนสร้างอาคารเพื่อให้เด็กพิการแล้วก็ใช้ในกิจกรรมต่างๆครับ
อยากให้ทางครูอันช่วยบอกมีเว็บไซต์ด้วยเท่าที่ทราบใช่ไหมครับ
ครับผมเว็บไซต์ เอฟ ซี ดี ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จีนะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมได้
ครับ ครับ
ดังนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆมีข้อมูลอาสาสมัครอยากเป็นอาสาสมัครอะไรก็กรอกข้อมูลมา
ครับ อืม
เพราะว่าทางมูลนิธิเราต้องการอาสาสมัครค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะมาเรื่องของภาษาต่างประเทศเรื่องของเก่งทำเว็บไซต์ก็มาทำเว็บไซต์
ครับ ครับ
เก่งเรื่องทำอาหารมาสอนพ่อแม่ทำอาหารได้หรือว่าท่านถนัดอะไรก็มา
ครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ก็เต็มที่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเป็นเรื่องของสมองเป็นเรื่องของแรงนะครับก็ได้เลยนะฮะทางด้านของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ฮะต้นทางที่มันเกิดขึ้นก็คือการไม่ดูแลสุขภาพความไม่พร้อมของผู้ปกครองนะครับรวมไปถึงเรื่องของการไม่ใส่ใจกับสิ่งที่คุณได้ได้ได้ทำให้น้องคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าหากว่าต้นทางดีปลายเหตุก็จะไม่เกิด
ครับผม ใช่ครับ
ภาระทางสังคมก็จะไม่มีมากขนาดนี้รวมไปถึงทางด้านของมูลนิธิด้วย
ใช่ครับ
นะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูอันเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสมาพูดคุยรวมไปถึงเยี่ยมบ้านทางด้านของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับครูอันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมเป็นหัวหน้าเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเครือข่ายที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมการทำงาน ดนตรีของคนพิการนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาให้คนพิการเป็นมืออาชีพทางด้านดนตรี แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ด้วย จริงๆกลุ่มเป้าหมายของเรานี่จะเป็นคนพิการที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะไม่ใช่เด็กนะฮะ ปัญหาที่เจอก็จะเหมือนกับทั่วไปเวลาที่คนมาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแตกต่างมีความต้องการที่ต่างกันนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาในกลุ่มของเราเนี่ยมันก็เป็นก็เป็นสิ่งที่พอจะจัดการกันได้อยู่นะแต่ว่าจะไปแต่ว่าการทำงานด้านศิลปะดนตรีของคนพิการจะมีปัญหาในเรื่องของ กับสิ่งที่อยู่ภายนอกค่อนข้างเยอะอย่างเช่นในเรื่องของภาพลักษณ์ของศิลปินเราจะคุ้น ชินกับศิลปินที่ แต่งตัวดีหล่อสวยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราก็จะรับรู้ว่าศิลปินก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าคนพิการอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งก็จะเป็นการคล้ายๆท้าทายทัศนคติของคน ที่เสพงานศิลปะอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเรื่องเล่ากับเรื่องราวดีๆนะครับต้นทางสุขภาพดี Dr TV News Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไปเอาเป็นว่าท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะให้เราเป็นสื่อกลางในการดูแลสุขภาพของคุณสามารถที่จะบอกเรื่องราวของคุณได้ทางหมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ย้ำนะฮะ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนดูแลต้นทางสุขภาพดีโดย มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ